นี่ก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะ แซ่บๆเลยนะคะนี่แหละค่ะ เตี๋ยวหลอดทรงเครื่องนะคะมีเต้าหู้มีขาไก่นะคะ ทุกอย่างครบหมดนะคะมีลูกชิ้นด้วยนะคะ นี่ค่ะ กินกันเลยนะคะนี่ ร้านค้าแล้วค่ะ นี่ค่ะ กินที่ตลาดนะคะ ไปกินกันได้เลยนะจ๊ะ นี่ขาไก่ เห็นไหม นี่ด้วยจ้ะ ทานเผ็ดๆค่ะ เดี๋ยวเผ็ด ใส่พริกเยอะๆหน่อย มันจะแซ่บๆ นี่ ทอดมันจ้ะ ทอดมันนะคะเนี่ย ซูมใกล้ๆเลยค่ะ นี่เป็นร้านขนมนะคะร้านอยู่ตรงนี้นะคะ มีลูกชิ้น อันนี้เป็นไข่นะคะไข่นกกระทาแหละ ไข่รวมกันหมดนะคะเป็นแบบทรงเครื่องนะคะ เราพาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะจะมีน้ำเปล่าแก้วค่ะข้าวแถบ
ปลานี่ไปทำอะไรปลาตัวนี้
คนก็จะซื้อของนะคะขายปลาสด ปลาสดนะคะอยู่แถวนี้นะคะมันเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องนะคะ ไอ้ที่เรากินนี่แหละค่ะ อร่อยจะมีเสียงคนพูดนะคะ เยอะมันเป็นอยู่ในตลาดนะคะแล้วเรากินหลายครั้งแล้วค่ะแต่เจ้านี้ก็ทำอร่อยนะคะ แล้วก็พามาชมในตลาดนะคะนี่ค่ะ อันนี้เราเอาเป็นเส้นใหญ่นะคะ
แพงไหมเนี่ยตัวนึงเนี่ย
ค่ะ ก็เป็นคลิปไม่ยาวนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเป็นกำลังใจนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะวันนี้ชวนชิมชวนซื้อนะคะแล้วก็ไปแวะซื้อเป็ดพะโล้มานะคะที่เห็นนี่นะคะประมาณ อันนี้ครึ่งตัวนะคะ เป็ดพะโล้นะคะ อันนี้น้ำพะโล้นะคะซื้อมานะคะ วันนี้เราก็ไปชวนชิมชวนซื้อไปจ่ายดูซิข้างนอกมันมีอะไรนี่ค่ะน้ำจิ้มแซ่บๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะแกะนะคะเราจะใส่หม้อนี้นะคะใส่หม้อนะคะ ใส่หม้อนี้ไปเลยนะคะเป็นเป็ดนะคะเป็ดใส่หม้อไปเลยนะคะมันก็จะมีทั้งน่องนะคะ นี่นะคะ น่องนะคะ เราก็ใส่หม้อไว้ก่อนนะคะเพื่อที่จะให้เขาร้อนๆนะ นี่นะคะ อันนี้ประมาณ1ตัวนะคะเอ้ยไม่ใช่1ตัวครึ่งตัวนะคะ เราก็จะใส่แบบนี้แหละค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะหาที่ตักมานะ นี่ค่ะเราก็จะใส่น้ำนี่ไปนะคะน้ำนี่ร้อนมากเลยนะคะเนี่ย ร้อนมากทำยังไงนะคะมันหนังยางก็ผูกไว้แน่นเลยนะคะ หนังยางผูกแน่นเลยทำยังไงดีล่ะ นี่เราก็วันนี้เราก็ชอบไปแวะซื้อ นู่นซื้อนี่เราก็จะมาแนะนำให้ชมนะคะ ว่า ร้านไหนทำอะไรอาหารอะไรอร่อยมากนะคะอันนี้ใช้กรรไกรตัดนะคะเพราะว่า มันแน่นค่ะมันผูกอะไรไม่ได้เลยน้ำพะโล้ก็ร้อนจังเลยนี่ค่ะร่วงไปแล้วนะคะเราก็เอาออกไม่มีปัญหานะคะเราก็เทน้ำพะโล้นี้นะคะ โอ้โหกระเด็นไหมคะโอ้โหร้อนค่ะที่เห็นว่ากระเด็นนี่มันร้อนนะ นี่ อ๋อนี่ก็นี่นะคะ พะโล้ครึ่งตัวนะคะ นี่นะคะที่เห็นนะ เราก็จะมีน้ำจิ้มนะคะลองเอาน้ำจิ้มใส่ถ้วยนะคะว่าเขาจะรสชาติเป็นยังไงหรือว่ารสชาติ อร่อยแค่ไหนนะคะก็มาชิมกันได้เลยนะจ๊ะมาชิมกันได้เลยจ้ะนี่นะคะเราจะน้ำจิ้มใส่ถ้วยนี้นะคะอันนี้ก็เป็นทั้งหม้อเลยนะ ทั้งหม้อวันนี้เราก็ไม่ได้ทำเราก็ไปหาซื้อมาว่าที่ไหนที่เขาจะมี อร่อยมันหนังยางก็จะผูกแน่นนะคะเดี๋ยวขอแกะหนังยางก่อนนะคะ แกะหนังยางก่อนนะคะหรือว่าเราจะตัดไปเลยดีนะคะง่ายดีค่ะง่ายดี นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเอาขึ้นให้เห็นนะคะ นี่เราจะเทน้ำจิ้มแล้วนะคะ น้ำจิ้มเขาก็จะมีกระเทียมนะคะ นี่นะคะ นี่เลยจ้ะ น้ำจิ้มนะคะ รสแซ่บหนอ นี่เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดหนึ่งเลยนะคะ มีน้ำจิ้มนะคะ ที่มาเป็นถุงนะคะ ที่เราเห็นนะคะ นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มเป็ดไม่ใช่น้ำจิ้มไก่นะคะ พูดผิดขออภัยด้วยนะจ๊ะ นี่นะคะเห็นไหมคะ นี่น่าแซ่บๆอร่อยนะคะ เป็ดพะโล้นะคะ เป็ดพะโล้ไปซื้อ เราจะไปแต่ละร้านนะคะ บางครั้งเราก็ขอถ่ายรูปนะคะ ร้านอาหารนี้ทำอาหารอร่อยเขาก็ให้เราถ่ายนะคะ เราก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะ ว่ามีอะไรอร่อยแล้วเราก็ ซื้อเขามาด้วยนะคะ ซื้อของกินเขานะคะ เป็นร้านนะคะ นี่นะคะก็มาชมเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะ จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ มากินข้าวราดจานเดียวนะคะ นี่นะคะ ข้าวนะคะละ แกงหน่อไม้นะคะ หอยแมงภู่แล้วก็ไข่ต้มนะคะนี่ค่ะ ข้าวราดจานเดียวนะคะ ไม่มีหลายอย่างนะคะมีจานเดียวนะคะ ข้าวราดหน่อ ข้าวแกงหน่อไม้นะคะ หอยแมลงภู่กับไข่ต้มนะคะ นี่ค่ะ กินกันได้เลยจ้า อันนี้ก็มีหอยแมลงภู่นะคะ แมลงภู่ไม่ใช่แมลงภู่นะ พูดผิดพูดถูก ก็อร่อยเหมือนเดิม กินอะไรก็ให้อร่อย นี่ค่ะราดน้ำปลา พอละ หอยแมลงภู่นี่ค่ะเนี่ย แกงเผ็ดหน่อไม้หอยแมลงภู่นะคะ ไข่ต้ม จานเดียวก็อิ่มได้แล้ว หอยแมลงภู่กะทิก็เข้มข้นด้วยนะคะ แล้วก็เอาไข่ต้ม โรยด้วยพริกขี้หนู หอยแมลงภู่แกะเนี่ยค่ะ ราคาแพงเหมือนกันนะคะ กินให้อิ่มท้องก็สบายใจแล้ว นี่เราเป็นคลิปไม่ยาวนะคะเป็นคลิปสั้นๆพอ คลิปกินข้าว ราดแกง หน่อไม้หอยแมลงภู่ไข่ต้มนะคะ ก็อร่อยได้เต็มท้องแหละ เต็มท้องกับเต็มคำนะคะ สลับข้าง พริกโรยด้วยพริกขี้หนูค่ะ พริกน้ำปลาใช่ไหมแล้วก็ใช้พริกไม่ต้องใส่น้ำปลา มากินกันได้เลยค่ะอร่อยนะคะ แบ่งไข่ ต้ม หนึ่งใบ เผ็ดเหมือนกัน เผ็ดเพราะพริกไม่ใช่พริก ข้าวราดจานเดียวอร่อย ผักไม่ต้องเยอะกินง่าย เผ็ดๆค่ะอร่อย ค่ะ ก็ เผ็ดมากอะค่ะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขนะคะ ปีนี้ก็ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ในครัวเรือนของท่านทุกๆอย่างเลยค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ